วัสดีครับ FC แฟนคลับช่องพี่หลวงมาไกลนะครับสำหรับคลิปนี้ พี่หลวงขอทำคลิปนำเสนอความคืบหน้าความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชานะครับ ซึ่ง สื่อมวลชนในฝากฝั่งของเขมรเนี่ยตอนนี้ทำเป็นข่าวใหญ่เลยนะครับ Breaking News นะครับเช้าวันนี้นะครับวันที่ 26 มิถุนายน 2568 นะครับ ปรากฏว่าใน ความเคลื่อนไหวด้านการทหารชายแดนไทยนะครับ ด้านจังหวัดบันเตียเมียนเจยของฝั่งเขมรเนี่ยนะครับ มีรายงานข่าวออกมานะครับว่าไอ้เจ้าฮุนเซนนะครับได้มาเยี่ยม ที่จังหวัดบันเตียเมียนเจย โดยแต่งชุดเครื่องแบบทหารเต็มยศนะนายพล5ดาว มาพร้อมกับเหล่าบรรดา นายพลขุนพลคู่ใจนะครับ full option มาเยี่ยมเยียนนะครับให้กำลังใจกับในวิดีโอในข่าวเนี่ยของฝ่ายเขมรเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามาให้กำลังใจกับ เหล่าบรรดาทหารนะครับทหารของกัมพูชาที่ประจำการอยู่ในแนวชายแดนนะครับเพื่อปลอบขวัญกำลังใจในการที่จะสู้รบในการเตรียมความพร้อมนะครับ ที่กระทำสงครามกับประเทศไทยแม่นะครับนะก็เมื่อวานซืน ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะครับ ฮุนมาเน็ตก็ไปที่จังหวัดพระวิหาร ก็ด้านชายแดนติดกับจังหวัดอุบลของประเทศไทยของเรา มาวันนี้ครับตัวพ่อครับฮุนเซนครับ ฮุนเซนมาที่ ชาย ด้านจังหวัดอุดรเมียนเมนเชยนะครับ ก็ตรงกันข้ามแถวๆด่านปอยเปตนั่นแหละครับนะแถวคลองลึกสระแก้วนู่นแหละประมาณนี้แหละนะครับนะแม่ก็เข้ามาเห็นไหมผู้นำเหล่าทัพต่างๆ ก็มาให้การต้อนรับอุ่นหนาฝาคั่ง โชว์ศักยภาพปลอบใจ ปลอบขวัญนะครับว่าเนี่ยฝ่ายเขมรเองเนี่ยนะครับผู้นำสูงสุดนะฮุนเซน ไม่ได้ทอดทิ้งนะครับ มาให้กำลังใจนี่ผู้ว่าจังหวัดอุดรเมียนเจยก็ไปให้การต้อนรับนะครับพากันกินหมีอิ่มหมีพีมันกันเลยนะ แต่ละคนนี่อวบอวบอ้วนทั้งนั้นนะครับ นี่ผู้บัญชาการตชดแห่งชาตินะครับไอหมวกสีดำเนี่ยนะครับนะก็มาร่วมต้อนรับด้วยนะครับนะบรรดาแม่ทัพนายกองก็โอ้โหมากันเต็มเลยนะครับนะให้การต้อนรับให้สร้างความอบอุ่นใจ ไอ้พวกเนี้ย นี่แหละตัวปัญหาครับตัวป่วนประเทศไทยเราอยู่ทุกวันนี้ทีมนี้แหละครับนะ นะมีที่ปรึกษาชาวเวียดนามมาด้วยนะครับที่ปรึกษาชาวเวียดนามก็มาร่วมงานกับเขาด้วยนะครับนะเนี่ยไอ้หมอเนี่ยไอ้ตระกูลดักเหงียนเนี่ยนะครับตระกูลดักเหงียนเนี่ยซึ่งเป็นนักธุรกิจสายเวียดนามนะครับ ที่เป็น คือเขาเรียกว่าเป็นนักธุรกิจที่แบบ ลงทุน connection สูงในเขมรนะครับ ว่ากันว่าเป็น ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไฟฟ้านี่แหละที่จะมาแทนประเทศไทยนี่แหละครับ ก็จากเครือข่ายธุรกิจของไอ้หมอนี่แหละนะครับนะ อ่ะแต่ละคนนะนอบน้อมถ่อมตนกับ ฮุนเซนนายพลห้าดาวนะครับนายพลห้าดาวของฝ่ายเขมรเขาก็ว่ากันไปนะครับ แต่ชีวิตจริงของทหารเขมรนะครับ ชีวิตจริงของทหารเขมรที่อยู่กันจริงๆจังๆเนี่ยอยู่กันอย่างอดอยากปากแห้งนะพ่อแม่พี่น้อง อยู่กันอย่างไม่มีอะไรจะกินนะครับ เดี๋ยวพี่หลวงจะมีวิดีโอนำเสนอให้นะครับ ซึ่งมาจากเพจของนี่นะครับเพจของโพสต์ของชุมชนคนสุรินทร์นะครับ นี่เขาก็มาโพสต์เลยว่า ส่องเมนูอาหารของทหารกัมพูชานะครับ ในแต่ละจุดนะครับ ในแต่ละจุดที่ รวบรวมมานะครับชายแดนสุรินทร์นะครับชายแดนสุรินทร์ซึ่งแน่นอนแหละทหารเขมรเขาก็มีเครือญาติที่เป็นคนไทยนะครับ อยู่ในประเทศไทยก็มี เมนูอาหารนี่กินอย่างอยากให้ฮุนเซนได้เห็นนะ คุณมาเยี่ยมทหารคุณ ส่วนที่สุรินทร์เนี่ยติดกับจังหวัดพระวิหารของประเทศเขมรเนี่ยนะครับ ฮุนมาเน็ตมาเยี่ยมแล้วครับ มาเยี่ยมแล้วเมื่อ2-3 วันที่แล้วเนี่ย แต่วิถีชีวิตของทหารเขมรเนี่ยไม่ได้ดีขึ้นเลยครับนะอยู่กันอย่างอดอยากปากแห้งนะครับ อยู่กันอย่างอดอยากปากแห้งนี่แหละนะ
អត់ទេបង
เนี่ย
តែ
เป็นไงครับ กินข้าวสวยกินข้าวเปล่าครับ กับข้าวคืออะไรมาม่าครับกับข้าวคือมาม่านะครับ มาม่าหนึ่งหม้อครับแบ่งกันกินครับ ต้มไปกี่ซองอ่ะมาม่าไทยหรือเปล่าล่ะครับ ก็ไหนบอกว่าแบนสินค้าไทยแล้วอ่ะโอ้โห ดูสภาพอาหารการกินครับ ส่วนพวกทหารในเมืองเขมรนี่รับของบริจาคกันอู้ฟู่นะครับ ของบริจาคกันล้นหลามครับ แต่ทหารเขมรที่อยู่แนวชายแดนแนวหน้า พร้อมปะทะกับกองทัพไทยทุกเมื่อ พากันกินอยู่มันแบบนี้แหละครับเนี่ยสภาพทหารเขมรครับเนี่ยกินมาม่าครับ ซดเส้นมาม่ากับข้าวสวยครับเครื่องปรุงเครื่องเทศก็ไม่มีนะครับอ่ะว่ากันไปไอ้หนู โดนฮุนเซนหลอกมาตายแล้วพวกมึงอ่ะนะจะรอดไปกี่คนนะครับ ถ้าเกิดการปะทะกับทางกองทัพไทยอย่างจริงๆจังๆนะครับนะ นี่สภาพความเป็นอยู่ครับโอ้โหอยู่กันอย่างซกมกเลยนะครับไม่น่าเชื่อว่าเป็นที่ตั้งค่ายทหารนะครับ มองประหนึ่งว่าเป็นกองโจรนะครับ <laughs> ประหนึ่งว่าเป็นกองโจรอ่ะ ระวังเป็นไข้ป่ากันนะครับ โอ้โหเนี่ยทำไมไม่ขุดเบิร์มขุดบังเกอร์แล้วครับอาหารการกินก็กินแบบนี้แหละครับนะชีวิตความเป็นอยู่ของทหารเขมรของแท้นะครับ ของแท้ นี่นะครับนะโอ้กับข้าวอะไรครับกับข้าวอะไรครับโอ้ไข่นะครับไอ้นี่ดีหน่อยได้กินไข่ กับแมลงเก็บมาจากป่ามั้งเนี่ยไข่กับแมลงนะกับข้าวแบบเนี้ย เนี่ยมีหอยมีหอยครับไม่ใช่แมลงครับหอย กับหอยจิ้มเกลือนะครับโอ้ชีวิตทหารเขมรนะครับ คุณภาพนี่หาไม่ได้เลย แต่ข่าวโปรโมทออกไปนะครับในให้คนเขมรได้เห็นเนี่ยเหมือนกับว่าทหารเขมรเนี่ยโอ้โหของรับบริจาคมากมายเหลือเกินอ่ะน่าจะกินดีอยู่ดีกว่านี้นะครับ แต่ความจริงในหน้าแนวเนี่ยในหน้าแนวรบเนี่ย ชายแดนเนี่ยเขาอยู่กันแบบนี้นะครับ เขาอยู่กันแบบนี้ครับนี่ต้มแบบนี้เนี่ยผมสันนิษฐานว่าเป็นยอดฟักนะครับ ยอดไม่ใช่ยอดฟักครับ มันจะมีต้นปาล์มครับที่อยู่ในป่า ต้นปาล์มเนี่ยเขาจะตัดยอดมาครับ แล้วก็เอายอดมันมาหั่นมาสับต้ม ใส่ปลาใส่ปลากระป๋องใส่เกลือแบบนี้แหละครับ แล้วก็กินกันแบบนี้แหละครับ ฐานะที่ผมเคยอยู่ในพัตบองมาก่อนก็กินแบบนี้แหละครับ ต้นปาล์มเนี่ยดับเป็นศูนย์ ดับเป็นดงเลยนะครับนะ ปาล์มป่านะครับปาล์มป่านี่ชีวิตทหารเขมรของแท้นะครับ ของแท้เนี่ยเป็นวิดีโอให้ท่านชมเลยนะครับนะแต่ปิดเสียงไว้ครับ มันใส่เสียงเพลงเพลงเขมรน่าจะติดลิขสิทธิ์ครับ ก็ไม่ได้เปิดเสียงเพลงนะครับนะ นี่ชีวิตความเป็นอยู่ของทหารเขมรครับชายแดนสุรินทร์ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันเข้าไว้ไอ้น้องเอ้ยนะ ต้มมาม่าครับแต่ละคนถือถ้วยถือชามมา มาม่าปลากระป๋องไทยแลนด์ครับนะ มาม่าปลากระป๋องจากประเทศไทยนี่แหละ แต่ ไอตัวพ่อมึงอะไอฮุนเซนน่ะมาปากดีปากเก่งมากากันมา ท้าทายระบบประเทศไทยครับ ความยากลำบากก็เกิดกับไอ้พวกทหารพวกนี้แหละนะครับนะ อ้าวอย่าคร่ำครวญนะครับไหนๆก็โดนพ่อมึงหลอกมาแล้วครับ พ่อฮุนเซนมึงหลอกมาแล้วก็อดทนเอานะครับ อดทนเอาแล้วกันนะครับแม่แต่พ่อพวกมึงเนี่ยกินหรูอยู่สบายนะครับ นอกจากจะมาปลุกระดม นะครับให้กำลังใจกับฝ่ายทหารแล้วเนี่ยไหนล่ะความช่วยเหลืออาหารการกินเสบียงที่มันดีเหมาะสมอ่ะส่งไปถึงหรือยังครับ ส่งไปให้ทหารในแนวหน้าหรือยังครับนะแม่ก่อนจะมานี่นะครับ ก่อนที่ฮุนเซนจะมาเนี่ยมันไปแอบทำสัญญากับฝ่ายเวียดนามเว้ย พ่อแม่พี่น้อง FC ครับโอ้แอบไปทำสัญญากับฝ่ายเวียดนามนะ เนี่ยว่าไปลง
មេទ័ពកម្ពុជាបានចុះហត្ថលេខាចងសម្ព័ន្ធមេត្រីភាពជាមួយមេទ័ពវៀតណាម
นะไป
ពេលដែលកម្ពុជាកំពុងមានជម្លោះតានតឹងជាមួយថៃ។
เนี่ยขณะที่เกิดความตึงเครียดกับประเทศไทยครับเขมรกับเวียดนามลงนามสนธิสัญญาครับ แต่มันไม่เปิดเผยว่าสนธิสัญญาคืออะไร มีสาระสำคัญอะไรบ้างนะครับนะโอ้ยิ้มแย้มแจ่มใส อย่าบอกนะว่าจะไปขอทหารเวียดนามมาช่วยรบกับไทย ถึงได้อวดดีอวดเก่งใส่ประเทศไทย แต่ก็น่าคิดนะครับเพราะเวียดนามเนี่ยอยากมีอิทธิพลเหนือเขมรอยู่แล้วนะครับ มีความเป็นไปได้ว่าจะสนับสนุนด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ให้มาสู้กับกองทัพไทย หรืออาจจะส่งเจ้าหน้าที่ทหารเข้ามาช่วยเหลือก็เป็นไปได้นะครับ ประเทศไทยเราก็ต้อง จับตาดูกันต่อไปนะครับ ฝ่ายเขมรเนี่ยกระพริบตาไม่ได้นะครับ ได้ข่าวว่าไปฟ้องญี่ปุ่น ไปขอความช่วยเหลือจากญี่ปุ่น ไปขอความช่วยเหลือจากประเทศจีนนะครับ สันดานเขมรเนี่ยไม่แผ่วนะครับ สันดานเขมรนี่ไม่แผ่วหรอกครับ แถลงความคืบหน้าความสำเร็จนะครับนะ
ទេនៅថ្ងៃទី23ខែមិថុនា
นะครับ
បាយនយោបាយ
อ่ะ ก็แล้วแต่นะครับ เขมรอยากเกิดก็เปิดมานะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ พี่หลวงก็ขอนำเสนอ ถ้าพี่ๆ FC นะครับ ดูวิดีโอจบแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจกับพี่หลวงมาไกลด้วยนะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเป็นสีดำนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบพระคุณและสวัสดีครับ